สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมทัศน์ตักศิลาอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มาพบกันในโหราพารวยนะครับรู้จริงเรื่องดวงนะครับก็ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่หนึ่งเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเรามาดูดาวที่เรียงตัวกันจะจะเรียงตัวกันแบบนี้นะครับเป็นพระจันทร์เสี้ยวนะครับ เรามาดูดาวอาทิตย์ก่อนเลยนะครับดาวอาทิตย์นะครับอยู่ในมหัทธโนแห่งฤกษ์นะครับก็อยู่ในนวางลูกที่หกนะครับดาวพฤหัสนะครับ ได้มาตรฐานเป็นอุจจาวิราชนะครับ ดวงที่สองนะครับคือดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์นะครับได้ เพชฌฆาตแห่งฤกษ์นะครับ อยู่ในนวางลูกที่เจ็ดนะครับดาวอังคารนะครับ มาตรฐานเป็นอุจจาพิมุขนะครับ เรามาดูดวงที่สามนะครับดาวอังคารนะครับดาวอังคารนะครับอยู่ในโจโรแห่งฤกษ์นะครับอยู่ในนวางลูกที่สามนะครับดาวพฤหัสนะครับ ได้มาตรฐานนะครับเป็นอุดนะครับและเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยนะครับ เรามาดูดวงที่สี่นะครับก็คือดาวพุธนะครับดาวพุธนะครับได้เพชฌฆาตแห่งฤกษ์นะครับอยู่ในนวางลูกที่เก้านะครับดาวพุธนะครับ ได้มาตรฐานเป็น อนุเกษตรสลับเรือนนะครับเป็นจุลจักรและเป็นเทวีโชคนะครับ เรามาดูดวงที่ห้านะครับดาวพฤหัสครับดาวพฤหัสนะครับได้โจโรแห่งฤกษ์นะครับอยู่ในนวางลูกที่หนึ่งนะครับดาวเสาร์นะครับ ได้มาตรฐานเป็นนิดนะครับเป็นนิด เรามาดูลูกที่หกนะครับก็คือดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์อยู่ในออยู่ในราศีพฤษภนะครับ ได้โจโรแห่งฤกษ์นะครับ อยู่ในนวางลูกที่หนึ่ง ดาว เสาร์นะครับลูกที่หนึ่งดาวเสาร์ได้มาตรฐานนะครับมาตรฐานเป็นเกษตรนะครับแล้วก็เป็นอุดมเกณฑ์นะครับ ดูลูกที่เจ็ดนะครับดาวดวงที่เจ็ดนะครับก็คือดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์อยู่เป็น ได้ อยู่ในโจโรแห่งฤกษ์นะครับแล้ว ได้มาตรฐานนะครับ เป็นเกษตรนะครับอยู่ในนวางลูกที่หนึ่งดาวเสาร์ด้วยนะครับและเป็นนวางบริสุทธิ์ด้วยและได้วรโคตรนวางนะครับ มาดู ดวงที่แปดนะครับ ดาวราหูนะครับอยู่ในเทวีแห่งฤกษ์นะครับได้มาตรฐานลูก ออยู่ในนวางลูกที่สามนะครับดาวพฤหัสนะครับได้มาตรฐานเป็นอนุเกษตรสลับเรือนนะครับที่เป็นอนุเกษตรสลับเรือนก็คือเขาสลับเรือนกับดาวพุธนะครับ ดาวพุธก็ได้อนุเกษตรสลับเรือนเหมือนกันนะครับ มาดูดวงที่เก้านะครับคือเกตนะครับพระเกตนะครับพระเกตได้โจโรแห่งเลิกนะครับอยู่ในระหว่างลูกที่สองนะครับ และเป็นลูกที่สอง ดาวราหูนะครับ ลูกที่สองดาวราหูนะครับ ไม่มีมาตรฐานไม่มีตำแหน่งนะครับตอนนี้ แล้วก็ดวงสุดท้ายนะครับอยู่ทนอยู่นานครับดาวมฤตยูนะครับอยู่ในมหัทธโนแห่งเลิกนะครับ อยู่ในระหว่างลูกที่หกดาวพุธนะครับ เรียงตัวกันอย่างนี้นะครับท่านอาจารย์ยาก็ได้วางเลขไว้ให้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดึง เลขออกก่อนนะครับ ครับ อาจารย์ยาให้เลขไว้ตัวแรกคือดาวเสาร์นะครับ ดาวพฤหัสนะครับ ดาวพุธนะครับ ดาวอังคารครับ แล้วก็ ดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์นะครับ และตัวสุดท้ายนะครับ ทางเราเรียกกันว่าตัวห้อยนะครับก็คือ มนุษย์ยูนะครับ ท่านอาจารย์ยาให้ไว้แบบนี้นะครับผมจะเรียงเป็นเลขอาราบิกไว้ให้นะครับคือเจ็ดนะครับ ห้า นะครับ สี่ สามนะครับ หก นะครับ แล้วก็ศูนย์นะครับ หกตัวนี้นะครับ คือตัวเลขก็จะอยู่ในแค่หกตัวนี้เท่านั้นนะครับที่ท่านอาจารย์ยา ท่านได้กรุณา วางเลขไว้ให้นะครับก็คือมีเลข สองตัวนะครับเลขชุดสองตัวนะครับสิบชุดนะครับแล้วก็เลขสามตัวสิบแปดชุดนะครับ เรามาดูเลขสองตัวกันก่อนนะครับเลขสองตัวก็คือ ชุดแรกเลยนะครับก็คือ ห้า เจ็ดครับ ห้า เจ็ดนะครับ ชุดที่สองคือสาม เจ็ดครับ แล้วก็ไล่มาเลยนะครับหก เจ็ดครับ แล้วก็ ศูนย์ เจ็ดครับ ต่อมาเลยนะครับ ก็คือ สาม ห้าครับ แล้วก็ หก ห้าครับ แล้วก็ ศูนย์ ห้าครับ แล้วก็หก สามนะครับ แล้วก็ ศูนย์ สามนะครับ แล้วก็สุดท้ายของสองตัวนะครับก็คือศูนย์หกนะครับ อันนี้คือเป็นเลขดีเลขเด่นประจำวันที่หนึ่งนะครับเราก็ ทดลองจับให้นะครับทดลองจับตัวเลขที่จะเป็นเลขดีเลขเด่นให้นะครับเลขเด่นในวันนั้นๆนะครับก็มาเรียนกับท่านอาจารย์ยาได้นะครับที่ตักกศิลาโหรานะครับสถาบันพัฒนาวิชาโหราศาสตร์ตักกศิลาโหรานะครับก็อยู่เยื้อง พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณมานะครับแต่ไม่เกินสถานีรถไฟฟ้าเอราวัณนะครับก็จะอยู่กลางๆนะครับอยู่ตรงข้ามหมู่บ้านบุษบาสองนะครับในเส้นสุขุมวิทนะครับก็วิ่งมาก็ดูทางด้านซ้ายมือถ้าวิ่งมาจากทางสำโรงนะครับวิ่งมาเข้าปากน้ำนะครับก็อยู่ซ้ายมือนะครับอยู่ตรงข้ามหมู่บ้านบุษบาสองนะครับก็มาสอบถามโทรมาสอบถามได้ที่เลขข้างล่างนี้นะครับก็ หรือไม่ก็มาที่สถาบันได้เลยนะครับมาสอบถามได้นะครับท่านอาจารย์ยาก็ยังสอนฟรีอยู่นะครับยังสอนฟรีอยู่นะครับในทักษะนำโชควางเลขนะครับอันนี้ก็จะวางเลขให้ลูกศิษย์ดูกันนะครับเป็นตัวอย่างนะครับ เรามาที่ชุดสามตัวกันนะครับสามตัวนี้มีสิบแปดชุดนะครับ มันก็ไม่ได้เยอะนะครับสิบแปดชุดก็ลองดูกันนะครับอาจารย์อาจารย์ยาให้ไว้ก็คือเจ็ด ห้า แล้วก็สี่นะครับชุดแรกนะครับ เจ็ด ห้า สี่นะครับ ชุดสองเลยนะครับเจ็ด ห้า สามครับ แล้วก็ไล่มาเลยนะครับเจ็ด ห้า หกครับ ครับผมแล้วก็ต่อมาเลยนะครับ ก็เป็น ห้านะครับ สี่นะครับ หกนะครับ แล้วก็ห้า สี่ ศูนย์นะครับ แล้วก็สี่นะครับ สาม หก ครับท่านผู้ชมถ้าชมบ่อยๆก็จะสังเกตนะครับว่าตัวเลขที่ท่านอาจารย์ให้จะให้ไว้ก็คือหกตัว เลขที่จะจับให้ดูก็คืออยู่ในหกตัวนี้นะครับมันไม่พ้นหกตัวนี้แน่นอนนะครับ ชุดถัดมาครับก็คือสาม หก ศูนย์นะครับ ถัดมาเลยครับสาม หก เจ็ดครับ แล้วก็สาม หก ห้าครับ แล้วก็ หกนะครับ ศูนย์ สี่นะครับ หก ศูนย์ สี่นะครับ แล้วก็ ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับ แล้วก็ศูนย์ เจ็ด สามนะครับ ไม่ทันยังไงก็กอกลับไปดูนะครับเพราะว่าเราต้องรีบวางเลขให้นะครับ แล้วก็ถัดมาเลยครับก็เป็นเจ็ด ห้า ศูนย์นะครับ แล้วก็เป็น สี่ นะครับ สาม ศูนย์นะครับ เป็นหกนะครับ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดนะครับ ก็เป็นห้านะครับ สี่ สามครับ แล้วก็ สี่ สามนะครับ เจ็ดครับ ครับแล้วก็ชุดสุดท้ายนะครับ ชุดสุดท้ายก็คือ หกนะครับ ศูนย์นะครับ แล้วก็ห้าครับชุดสุดท้ายนะครับ ครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อยากจะบอกให้ ลูกศิษย์นะครับที่เรียนกันไปนะครับที่เรียนกับท่านอาจารย์ยาไปเรื่องการให้เลขนะครับก็ลองจับดูนะครับว่าได้เลขแบบอาจารย์ไหมนะครับหรือว่าบางคนก็อาจจะได้เลขที่น่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าท่านอาจารย์ยาเคยบอกไว้ว่ามันแล้วแต่ดวงคนด้วยนะครับคือคนที่จับเลขก็คือ ต้องมีดวงที่จะจับแล้วถูกด้วยนะครับไม่ใช่ว่า ใครๆก็จะจับได้นะครับต้องเรียนต้องมีเคสนะครับก็คือรู้หลักสูตรการเรียนไปแล้วการวางเลขไปแล้วก็ลองจับดูนะครับแต่ถ้าคนที่ไม่เคยเรียนเลยถามว่าจับเลขได้ไหมจับได้ครับแต่มันก็จะจับมั่วๆนะครับจับมั่วๆต้องมีมีสูตรมีการมีการเรียนนะครับต้องเรียนต้องรู้นะครับก็เข้ามาศึกษากันได้นะครับเพราะท่านอาจารย์ยาสอนฟรีนะครับตอนนี้สอนฟรีเห็นได้ข่าวล่ำๆว่าท่านอาจารย์ยาจะเปิดคอร์สใหม่นะครับเป็นคอร์สเกี่ยวกับตัวเลขล้วนๆนะครับก็ติดตามกันนะครับเร็วๆนี้นะครับท่านอาจารย์ยายังยังไม่อยากจะจะสอนช่วงนี้เพราะว่ามันมีวิกฤตโควิดอยู่นะครับก็กลัวลูกศิษย์ลูกหาจะเดินทางกันลำบากนะครับเพราะส่วนใหญ่ก็นั่งรถไฟฟ้ากันนะครับก็ดูแลรักษาตัวเองนะครับเป็นห่วงนะครับ และยังไงก็มาพบกันที่สถาบันนะครับสำหรับวันนี้ ก็คงหมดแต่เพียงเท่านี้ไว้ งวดหน้างวดต่อไปก็คงได้เจอกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ผมทัศน์ ตักศิลาขอลาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ